เย็นนี้จะมีงานไปงาน ก็เลยขึ้นมาล้างหน้าที่ในห้องข้างบนโรงแรมนะ ที่ญี่ปุ่นตอนนี้นายอยู่ที่ญี่ปุ่น อุณหภูมิติดลบ ผ่านการติดลบมาเพราะว่า ไปเที่ยวทางทาคายาม่า แล้วก็ไปดูหมู่บ้านชิราคาวาโกะ มรดกโลกอ่ะ ก็อุณหภูมิติดลบ แล้วคราวนี้ก็ตอนนี้เข้ามาอยู่ที่โตเกียว ก็ได้เดินดูพวกเครื่องสำอางดูอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเย็นนี้นัด กับ ทีมงานญี่ปุ่นไว้ ปรึกษาเรื่องงาน เรื่องอะไรกันนิดหน่อยพร้อมกับ ดินเนอร์ นั่นเลยว่าต้องเตรียมหน้ายังไงในเมื่อตอนนี้หน้าเราก็เกลียไอ้ที่แบบว่า เนี่ยโดนแดด โดนคือหิมะอะมีนะ หิมะมีแต่มันแสงหิมะเนี่ยมันแบบจ้ามาก มันจะทำร้ายผิวเราได้ แล้วก็โดนพวกฮีเตอร์ในโรงแรมอะ เมื่อเช้านั่งทานข้าวอะ เราก็ไม่รู้นะ เราก็เลือกแบบว่าที่อยู่ใน ริมหน้าต่างจะได้เห็นวิวใช่ไหม แต่คราวนี้รอบๆรอบๆหน้าต่างมันเป็นฮีเตอร์โรงแรมโดนเหม่งเรา <laughs> ดูดิเกรียมเลยอะเตง โดนเกรียมเลย เราก็ต้องใช้ คือตัวนี้อะใช้ของเขาดีนะ คลินิก คือกักเก็บน้ำได้แบบ เขาบอกว่า เกือบ48 ชั่วโมง แม้แต่บนเครื่อง เก็บน้ำได้แบบเยอะมากเนี่ย อ่ะ ทา
คือเก็บกับความชุ่ม
ชื้นในผิวของเราเนี่ย โปรเทค ไม่ให้แบบว่าถูกมลภาวะ ดูดน้ำไป ทาให้หมด ทาก็แค่แบบ มันก็ซึมเข้าไปเลยนะ มันเหมือน มันซึมเข้าไปใต้ผิวเลยอะ่ะ ก็ยังเหลือนะคะ ไม่ได้ทำให้หน้ามัน ก็ทากันแดด กันแดดใช้ของ Innisfree ที่มันแบบว่า มี tone up ได้ด้วย ราคาเบาๆเองค่ะ คือใช้ของอะไรที่มันมาจากออร์แกนิกอะ มาตลอด แบบของเด็กๆใช้ เพราะเราเคยไปที่เกาหลีแล้วเราเห็นกรรมวิธีผลิตของเขาของ Innisfree แล้วไม่ได้แบบว่าจะเชียร์นะ แต่ว่าใช้มาตลอด ไอ้พวกที่จะโดนผิวโดนอะไรเนี้ยต้องดูแลนิดนึง นี่ ทากันแดดเสร็จแล้ว ไม่พลาด ไม่พลาดเลย นี่เอามาด้วย คือมั่นใจตัวนี้มากเลย เพราะว่าหนึ่งก็คือเราผลิตเอง <laughs> ไม่ใช่เราผลิตเองนะ ให้โรงงานที่มาตรฐานผลิตให้ แล้วก็ ingredient เนี่ยเราเป็นคนแบบว่า อยากได้ตัวนั้น อยากได้ตัวนี้อย่างเงี้ย เราก็คัดสรรมา นี่ อ้าว เราใช้ 01 นะคะ เราใช้ 01 แต่แค่นี้เนี่ยเอามาซองเดียวอยู่ 10 วันแล้วยังไม่หมดเลย คุ้มมาก เคยใช้แล้วอยู่ได้เป็นเดือน ไม่ได้เวอร์นะ ใช้จริงๆ ใช้แค่นี้วันละนิดละนิด ด้วยที่ปริมาณมันมากกว่าในท้องตลาดนะ ปริมาณเนี่ยอยู่ที่ 8 กรัม ข้างนอกอ่ะ ของเขาอ่ะ แค่ 5 กรัมนะ 5 กรัมราคาประมาณ 59 ถึง 79 บาท ในปริมาณที่ 5 กรัมนะ แต่ของนายเนี่ย 8 กรัม 89 บาท ดูเยอะไหม ไม่หรอก นี่ทาไปเยอะมากเลย เพราะว่า เนี่ย แล้วก็เอาฟองน้ำจิ๋วมา เพราะว่าเดินทางนะ มันช่วยได้เยอะ ช่วยแบบเวลาเราเร่งรีบอะ เปลือกตาก็ได้เห็นไหม ทาไปเถอะ ปกปิด เพราะว่าตอนนี้หน้ากระขึ้นแล้ว เนื่องจากว่าโดนแดด ของนายเนี่ย มันก็โปรเทคได้นะ ทาเยอะไปปะเนี่ย <laughs> ดูเหมือนเยอะนะ ดูเยอะไปหน่อยปะ บีบมาเยอะยังเหลืออยู่เลย เสียดายอ่ะ ก็ปกปิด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 ไป นี่อากาศข้างนอกเราก็เลขตัวเดียวนะ 4 องศา สลับดูข้างนอกสิ สลับดูข้างนอกตัวข้างนอกแล้วเนี่ย เห็นแดดไหม นี่ยังมีกระจกเงา แดดจ้ามากเลยอะ่ะ ภูมิอะประมาณ9ประมาณเลขตัวเดียวนะ ตอนนี้อุณหภูมิน่าจะ 4 องศา ด้านหน้ามั่ง ไปหน่อยนะเนี่ย จริงๆลงนิดเดียว แต่คราวนี้ได้งานกลางคืนไง เราก็อยากจะแบบ ให้หน้าเนียนนิดนึงนะ ไม่เหลือเลยนะ ยังเหลืออยู่เลยไปใส่ไหนดี เทออกมาเยอะ ไม่ต้องกลัวว่าหน้ามันจะขาวนะ เพราะว่านี่ขนาดเรากันแดดของเราก็ tone up ไปหนึ่งเบลอ หนึ่งสีผิวแล้วหนึ่ง step แล้วนะ พอดีเราชอบแบบหน้าแบบว่า ดูแล้วแบบไม่หมองอะ่ะ แต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่าหน้าลอยนะ มันก็ไม่ได้ลอยนะ ก็กลืนมากับผิว เพราะว่าด้วยคุณสมบัติพิเศษของ cushion ของนายเนี่ย คือใช้ได้สำหรับทุกสีผิวเลยนะ หน้าไปโดนรอยอะไรมาเนี่ย อ่ะ คือใช้ได้เพราะว่าเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งเนี่ยนะ ใช้ให้หมดเสียดาย สักแป๊บหนึ่งเนี่ย มันก็จะกลืนเข้ากับผิวเรา ย้ำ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  คือให้แนบกับผิว ถ้าใครหน้าแห้งมากๆเนี่ยก็ลง moisture ได้นะนี่อากาศแห้งมากเลยเนี่ย ลงไอตัวคลินิกเป็นหนึ่งครั้งหนึ่งรอบ โอ้เม่งเม่งเม่ง เม่งโดนฮีเตอร์มา <laughs> เกือบจะไหม้แล้วมันไหม้แบบว่าเราไม่รู้ตัวไงไปนั่งใต้ฮีเตอร์ ย้ำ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 ใต้คางใต้คางใต้คาง ใต้คางก็สำคัญ เห็นไหม เนี่ยเราก็ปล่อยทิ้งไว้แป๊บหนึ่งเนี่ย หวังว่าจะหน้าลอยเดี๋ยวนับ1 ถึง 3แป๊บหนึ่งเนี่ยเราก็คอยเก็บละเอียดลายตามลายเนี่ยตามลายผมเนี่ยที่เราเข้าฟองน้ำเราเข้าไปไม่ถึงเนี่ย เรา โอเคพอละเนี่ยมันแห้งนะเนี่ยมันไม่ได้เหนอะหนาเลยเนี่ย เอาทิชชู่มาช่วยเร็ว ซับสิ ออกมาเห็นไหม ไม่มีสีเลยไม่มีอะไรครีมติดออกมาเลย มหัศจรรย์ของนายไง <laughs> ตอนพิสูจน์ไว้ตั้งแต่ตอนแรกๆตอนเปิดออกตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วล่ะว่ามันไม่สามารถที่จะติดแมสติดอะไรได้นอกจากไอ้ที่ใช้แล้วไปติดแมส ของที่เราหน้ากากอนามัยของเรานั่นเป็นเพราะแป้งนะ แป้งที่คุณทาเข้าไปอีกชั้นหนึ่งเนี่ยที่ทุกคนแบบแค่นี้ถ้าเกิดแค่นี้น่ะมันไม่ติดแมสแน่นอน เวลาใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยนายใส่ทั้งวันอ่ะนายก็เวลาใส่แล้วก็แขวนคอไว้ใช่ไหมพอตกมาเนี่ยหน้ากากก็ยังขาวสะอาดอยู่เลยเพราะว่าหนึ่งก็ลิปสติกก็ไม่ได้ทาใช่ป่ะแต่พอวันไหนที่แบบ เรา makeup อะเราทาแป้งอีกชั้นหนึ่งอะติดแน่นอนอันนั้นอะมันมาจากแป้งนะคะอย่าโทษเครื่องอย่าเพิ่งแบบว่าเฮ้ย cushion ของนายมันไม่ดีไม่ใช่ไม่ใช่นะนายใช้แล้วมันไม่ติดอะอันเนี้ยนายก็ใช้แค่แป้งฝุ่นอันนี้แป้งฝุ่นของนายเป็น tone up เหมือนกันอะไรอะไรก็ tone up เพราะว่า ชอบให้หน้าเรา bright หรือสว่างขึ้นน่ะหนึ่งมันทั้งโหงวเฮ้งนะโหงวเฮ้งก็ดีแล้วก็ ใครมองแล้วก็ดูสบายตา ใครมองเราก็สบายตา ไม่ใช่หน้าหมองๆคล้ำๆดำๆอะไรเงี้ย บางคนเข้าใจผิดคิดว่า หน้าขาววอกแล้วจะเทาลองเปิดใจใช้ NAI cushion ดูนะคะ ที่ไทยอาจจะหายากนิดนึง แต่ตอนนี้ที่ต่าง เพื่อนบ้านเรามีขายแล้วนะ เขายังชอบกันเลย แล้วทำไมเราไม่ชอบกันล่ะ ของนายก็ขายดีนะ ตัวแทนเขาบอกมา เพียงแต่ว่า หาซื้อยากนิดนึง ต้องผ่านตัวแทน เพราะว่านายผลิตแบบ ไม่ได้เป็น mass product นะ ตอนนี้เขาบอกว่าให้เอาวางในเคาน์เตอร์ เอ้ย ไม่ใช่วางในพวกแบบซูเปอร์ หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็กำลังดูตลาดอยู่ นี่ อ่ะ ลืมให้ดู แป้ง tone up คือตอนนี้เป็นตัวที่แบบใช้อยู่ตลอดนะ กระจกยังไม่ได้เปิดเลยเห็นไหม ยังไม่ได้เอาพลาสติกกระจกออกเลย คือจะออกโทนแบบว่ามันมีส่วนผสมของธนาคารจะเหลืองแล้วก็มีความแบบว่าสว่าง brightening ของมีโทนชมพูเหลืองอะชมพูเหลืองขาวสามสีอยู่ในตลับนี้ อ่ะ เอาสิ ช่วยกันทำหน้าที่เลยอ่ะ คานาคาก็คือบำรุง สีชมพูก็ทำให้หน้าแบบว่าเปล่งปลั่ง สีขาวก็คือ เพิ่มแบบ texture ของเนื้อแป้ง ทำให้แป้งแบบมี volume มีแบบ หนักๆหน่อยอะไรเงี้ย ทำให้ติดหน้า เป็นแป้งฝุ่นที่ไม่ผสมรองพื้นนะคะ เพราะเราอะ cushion เรามีรองพื้นอยู่แล้ว ตัวนี้ถ้าอยากได้เนี่ย ต้องติดต่อเข้ามานะคะ เพราะว่า เรายังไม่ได้ผลิตแบบ ยังไม่ได้ผลิตเป็น วางจัดจำหน่าย แต่ว่าใจก็ติดต่อมาเพียงแค่ซื้อ cushion ของนาย เดี๋ยวเราแถมแป้ง tone up ไปให้นะคะ เป็นตลับ ที่ไปลองใช้ดูก่อน ออกมาก็จะได้แบบว่า อ๋อ ฉันเคยใช้แล้วใช้แล้วดี เนี่ย ตลับก็น่าใช้นะ ทาแค่นี้แหละบางๆ เห็นไหม หน้ามันก็คือจะ bright ขึ้นนิดนึง ไปก็คือขั้น makeup คือจะเน้นให้มีแบบนี่เห็นไหม แล้วก็ใช้สีเนี้ย ก็คือจะเริ่มจากหางตา
You're all I know. Didn't know what hit me when we started. I was shaking electric, trying to stay calm and collected. On that summer afternoon, you were shining like a gem in the sunlight.
เห็นหรือเปล่านี่อย่าลืมของนายนะคะ อย่าลืมนะคะ ตัวนี้ดีมากเลย ทำอะไรจะแต่งหน้าดีแต่งหน้าสวยแค่ไหนพื้นฐานน่ะ ขอให้ดี เหมือนเราสร้างบ้านอะตอกเสาเข็มอะถ้าดีแล้วเนี่ย โอ้ย everything จิบจิบ อ่ะไฮไลท์หน่อย ดั้ง ดั้งต้องมา เบี้ยวอ่ะ โอ้ยเยอะ คุยเยอะไปหน่อย เอาสีอะไรมาทาเห็นไหมเนี่ย พอ makeup เราดีเนี่ย cushion นายเนี่ยช่วยทำให้สีติดทนด้วยนะ ไปถึงสีของ makeup อะ หน้าเนี่ยเห็นไหมไม่มัน หน้าไม่มัน ไม่เอียดด้วย ไม่เอียด เอียดก็คือหน้าแห้ง หน้าไม่มันเห็นไหม หน้าไม่มันนะ คอยทา อ่ะ อันนี้เราจบแค่นี้ แต่งหน้าด้วย NAI Cosmetic Favorite CC Cushion ที่โตเกียว ย่านโตเกียว อากาศอุณหภูมิ เลขตัวเดียว 4 องศา แล้วก็เคยไปใช้ที่ทาคายาม่า แล้วก็คาวา เอ้ยไม่ใช่ ชิราคาวาโกะ ที่อุณหภูมิติดลบ ใช้มาแล้ว บนเครื่องก็ผ่านมาแล้ว test ผ่านหมด แถมระหว่างเดินทางก็สามารถแต้มได้เลยด้วย เดี๋ยวมีคลิปให้ดู ให้ทุกคนซื้อก่อน จบคลิป สนใจ ติดต่อได้เลยนะคะ เดี๋ยวใต้ add ไลน์เลย ไลน์ @dionai บ๊ายบาย See you in Thailand.